โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับยังก็สู่เกม Line Rangers นะครับผมตอนนี้ก็ เดือนใหม่แล้วนะครับผมเดือน กันยานะครับผมก็เป็นแคมเปญนะครับฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปีนะกับตั๋ว Line Rangers นะครับผม อันนี้ก็รับตั๋วตามภารกิจประจำวันนะครับผม อืมและภารกิจพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับผมใช่ปะไม่ใช่ <laughs> นี่คือพวก รับตั๋วนะครับผม สามสิบเอ็ดสิงหานะครับถึงยี่สิบห้ากันยานะครับผมอืม ส่วนนี้ก็เป็นแพ็กเกจฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปีมีแพ็กเกจอะไรดีๆอีกเยอะเลยนะครับ แต่ราคาก็หนักหน่วงเหมือนกัน ถ้าจะ ซื้อผมว่าซื้อผ่านตัวแทนก็ดีเหมือนกันนะครับผม แพ็กเกจ Ranger นะครับผมโทเค็นนะซึ่ง ผมน่าจะไม่เอาอะ <laughs> แล้วก็วันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับผมก่อนจะไปสุ่มเรามาดูกิจกรรมใหม่ของเขากัน ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเนี่ย อีเวนต์กระดานหมุนนะครับผม ตอนนี้ผมเก็บไปสิบแล้วก็แอบสุ่มแอบหมุนไป สี่ห้า ครั้งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาหมุนเล่นกันครับ ได้ตั๋วได้ตั๋ว โอเคเย้ได้ตั๋ว ดีใจหลักมา <laughs> โอเค อุ้ยอื้อหือ ถ้าได้ตั๋วกาชาเป็นอะไรที่ดีมากเลย หมุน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  อืม ไม่เป็นไรครับทุกคน เอาตัวพวกนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเราต้องการสุ่มให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับเพื่อจะเก็บกบเก้าดาวนะครับผมอันนั้นนี่คือสำคัญสุดแล้วนะครับผม <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค เอามาทำไมอ่ะ <laughs> เราน่าจะทำเก้าดาวแม็กได้นะครับจากตัวนี้นะครับผม เออ ทำได้ทำเก้าดาวแม็กได้นะครับ ไม่รู้ว่ากระดานนี้จะมีทุกเดือนไหมนะผมไม่แน่ใจ ถ้ามีทุกเดือนก็ดีนะครับ เหมือนว่าเพิ่มเหมือนกับกระดานนี้เหมือนกับ มาช่วยสายฟรีอะถ้ามันมีทุกเดือนนะเหมือนเกมนี้จะทำกระดานนี้ทำให้สายฟรีเล่นง่ายขึ้นนะครับผม แต่ก็นิดหน่อยนะครับผมไม่ได้มากอะไร แต่ถ้ามันมีทุกเดือนเนี่ยผมว่า ไอชิปเนี่ยในการที่จะมาหมุนเนี่ยอาจจะหายากขึ้นหน่อยนะครับผม อาจจะหาได้วันละอันอย่างเงี้ย หนึ่งเดือนสุ่มได้หมุนได้สามสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออ ได้อีกแล้วทำเก้าดาวแม็กได้แน่นะครับผมตัวนี้ ผมอยากมีเก้าดาวแม็กอ่ะเฮ้ย ตั๋วสิบใบ สวยงามสวยงาม หมุนอีกครั้งนะครับผม ได้ขนนกมา ยี่สิบห้า อัน ขนนกน่าจะเป็นอะไรที่เกียร์ที่สุดแล้วนะครับผม ถึงจะได้ขนนกเอาไปสร้างด่านก็เถอะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเกียร์ ได้กบเก้าดาวสามตัวนะครับผม แล้วก็เป็นขนนกอีกสองร้อยนะครับ เก้าดาวเนี่ยต้องเป็นบอกบอกว่าเป็นเก้าดาวนี้นะ <laughs> เป็นเก้าดาวธรรมดานะครับผม สีเขียวนะ กบเขียวนะ เก้าดาวกบเขียว โอเคครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มตัวกันเลยครับผม ตอนนี้เขามีเพิ่มโอกาสแล้วนะ กับตัวนี้นะครับผม แสงมืดตัวใหม่นะครับ บาวอัศวินฝึกหัดนะครับผม แล้วมันก็จะเป็นชื่อไปเรื่อยๆ เป็นบาวอัศวินเหล็กนะครับผม แล้วก็เป็นบาวอัศวินแห่งแสงนะครับ อืม แต่แป๊บหนึ่งได้ไหม ผมขอเอาฤกษ์เอาชัยแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะ ก่อนไปสุ่มเดี๋ยวเรามาดูตัวกันก่อนนะครับ มี skill นะครับ ตัวนี้เป็น skill ที่เห็นว่าฮือฮากันเลยนะครับ skill barrier สมบูรณ์แบบนะครับผม ผลลัพธ์ป้องกันนะครับ ของความสามารถใช้ได้กับการโจมตีกับทักษะความสามารถของ Ranger เท่านั้นนะครับผม เมื่อออกปฏิบัติการมีโอกาสที่จะสร้าง barrier ทรงพลังซึ่งไม่สามารถทำลายได้เป็นเวลา ห้า วิหรือว่านานนะครับผม โดยจะป้องกันการโจมตีและผลลัพธ์ เอ่อ ตายทันทีนะครับผม ในระหว่างที่ barrier แสดงผลนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่เขาฮือฮากันมาก ส่วน skill หนึ่งก็จะเป็นพวกยกเลิกสถานะอมตะของศัตรูสี่วินะครับ ทำให้ศัตรูชะงักสี่วินะครับผม แล้วก็ทำให้ย้าย Ranger ศัตรูไปอยู่แนวหลังนะครับผม อ่า skill สองก็จะเป็นพวกเพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพิ่มแกนต้านทักษะ อันนี้ดีครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อันนี้ก็ดีครับ เดี๋ยวเราไปเล่นด่านวิ่งได้เลยถ้าไม่ได้มานะ แล้วก็เป็นพวกแร่หนืดนะครับผม กับ skill เก้าดาวก็จะดีสุดก็น่าจะเป็นอันนี้ครับผม แยกร่างนะครับผม มีโอกาสผลิต Ranger พร้อมกันสองตัว ด้วยการใช้แร่ธาตุเพียงหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าดี แล้วก็เป็นนี่ครับผม ใช้ skill ก่อนตายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ส่วนตัวนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับผม ถ้าได้มาก็ดี ไม่ได้มาก็ไม่ดีนะ <laughs> พูดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ กับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวนะครับผม เปิดเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อย อืม ใช่ปะเนี่ย ตัวนี้คือ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย แป๊บนึงนะ ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะ มูลนักล่าสมบัติ ไม่ใช่ โอ้ ผม ผมเห็นผิด เห็นผิด เห็นผิด โทษที อื้อหือ ไปกันเลยครับ เจ็ดสิบตัว ผมจะมาเล่นๆไม่ได้นะ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับผม กบ เออ Ranger ในคลังผมก็เต็มแล้ว โอ้โห เจ็ดดาวเต็มเลยอ่ะ โอ้โห มูน ฮิเมะ ถือว่าดีครับ ถือว่าดี ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ฮิเมะ ผมกำลังเก็บทำพีร้อยอยู่นะ โอ้โห อื้อหือ นี่กดตู้ผิดปะเนี่ย <laughs> โอ้โห ขอดีๆหน่อยได้ไหม ขอดีๆ โอ้โห เหลือ ร้อยเก้าสิบห้าตัวแล้วเนี่ย เห็นคนอื่นเขาออกง่ายมากเลยนะ คือจริงๆมันก็ ไม่ได้คือไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โอ้โห เจ็ดดาวมาเยอะมาก คือตัวนี้ผมไม่อยากพลาดนะ พวกตัวเมตาอะไรพวกเนี้ย อนาคตอาจเป็นเมตาก็ได้นะครับ ก็เลยแบบสุ่มๆไว้นะครับ เฮ้ย ถามจริง จะเกินไปแล้วนะเว้ย โห เกินมากเลยอะ เรารู้สึกว่าเราจะไม่ได้ตัวอะไรเลยอะ เหลือร้อยสามสิบ ครึ่งหนึ่งแล้ว เกินครึ่งหนึ่งแล้ว อื้อหือ เกินครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ได้จริงๆเกมเกียร์มาก สุ่ม ไอ ดี สามเมื่อวานก็ไม่ได้ โอ้โห อือหือ ตัวนี้ เกียร์ <laughs> เกียร์ เอาวะ อันนี้เพิ่มโอกาสจริงปะเนี่ย ช้าอีก โอ้โห เก็บมาสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าตัว จะมาจบเพราะแสงมืดเนี่ยนะ โอ้โอ้ย ได้ตัวบินมาแทน ตัวบินไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลยแหละ ไม่เคยใช้ตัวบินเลย โอ้โห ทุกคนครับ ได้มาครับผมตัวนี้ <laughs> เอ้ย ตัวที่ไม่อยากได้ก็ได้มา สิบสามตัว โอ้โห กินเกียร์ครับทุกคน ได้แค่ตัวนี้มาครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวไม่ออกเลย เดี๋ยวเรามาดูเกียร์จันทรากันครับ อือหือ อืม โอเค เรามาสุ่มเกียร์จันทรากันนะครับ ผมจะสุ่มสลับกันไปสลับกันมานะครับ อืม ผมจะสุ่มทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่าเกียร์จันทรานานๆทีมันจะมานะ ไม่เก็บครับผม เผื่อว่าจะได้ เริ่มเลย อืม โอ้ย ได้จันทรามาหนึ่งชิ้น ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ นี่ไง พลังชีวิตอัตราหลบสกิล อัตราหลบหลีก <laughs> แล้วก็ได้ตัวนี้ครับผม ทวนอสรพิษของเตียวหุยนะครับผม พลังโจมตีอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ อัตราคริ เป็นกิล เป็น เกียร์ที่แปลกใหม่ดีนะ ผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> แต่ว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตั้งนานแล้วล่ะ โอเค สุ่มอันนี้สองครั้ง เกียร์ของเตียวหุย รองเท้า เกียร์จันทราจะออกแค่อันเดียวจริงปะเนี่ย โอ้โห เจ็ดดาวสักชิ้นก็ได้นะบางที โอ้โห เสียงอ่อนเลย โอ้โห คาถา คาถาแซลลี่ อันนี้เรามีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ได้นี่มา พลังโจมตีกายนะ พลังชีวิตระยะโจมตี ดีดีดี รางวัลปลอบใจ <laughs> โอเค เราสุ่มอีกครั้งหนึ่งกับ โอ้โห ตู้นี้นะครับผม สุ่มอีกครั้งหนึ่ง เราไปตุ่มสุ่มตู้บน โอ้ ได้มาอีกแล้ว ได้เกียร์มาอีกแล้ว <laughs> เกียร์จันทราเหมือนกันแหละ แต่มันเป็นเกียร์ วันนี้อีกหกครั้งครับผม ไม่มีการันตีด้วยนะ ประเด็น มาดิ มาดิ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรมันรู้ไปดิ โอ้โห ตัวก็ไม่ได้ เกียร์ก็ไม่ได้ เออ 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 อีกครั้งสุดท้าย มันจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม โอ้ได้ไหมา เอามาทำไมไห โอเค พอคุยกันได้ พอคุยกันได้นะครับผม เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ พอคุยกันได้นะครับ เป็นความเร็วในการโจมตีนะครับ เป็นของไหวพริบนะ เออ อย่างนี้ดิ พอคุยกันได้ หรือว่า ไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัวก็ได้เกียร์มานะครับผม โอ้โห พอคุยกันได้ครับทุกคน การันตีมันต้องกี่ครั้งนะ ผมจำไม่ ผมจำไม่ได้ เก็บไปก่อน ไหนนะ การันตีอยู่ไหนนะ เนี่ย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 การันตีนะครับผม ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้มันล็อกอินนี่หว่า นี่ไง การันตีมันต้องสิบห้าครั้งนะครับผม โอ้โห ไม่เป็นไร ผม ผมได้เกียร์แปดดาวมาแล้ว ไว้ผมจะมารีวิววันหลังนะครับผม ส่วนตัวผมไม่ได้นะ ส่วนเกียร์ผมจะมาสั่งใส่ให้กับตัวอะไรดีอะ อัตราการใช้ skill เหรอ น่าดูทักษะนะครับผม ยกเลิกทักษะอมตะของตัวทำให้ skill สูงมากนะครับผม เพิ่มอัตราการใช้ skill ของไหวพริบ <laughs> หาแป๊บนึง มีปะเนี่ย โอ้ไม่มีนี่แย่นะ เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความแม่นยำนะครับผม ไม่น่าจะมีว่ะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาดูก่อนนะครับผม ทำให้ <laughs> ความว่องไวนะครับ แต่มันเป็นสายไหวพริบอะ เป็นของไหวพริบอะนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์อย่าลืมกดแชร์นะครับ อืม ถ้าทำให้เป็นของไหวพริบได้ก็ดีนะ เนี่ย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย